13 ตุลาคมตอนเช้ารัฐบาลอิสราเอลประกาศให้คนปาเลสไตน์ ให้อพยพ ลงไปทางใต้ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งการแสดงความคิดเห็นของผมนั้นอาจจะไม่สอดคล้อง กับนักวิชาการหลายท่าน ที่มองว่า อิสราเอลจะปฏิบัติการเพียงแค่ การ ทำลายทางอากาศหรือการทิ้งระเบิดหรือการยิงจรวดเข้าไป ใน ฉนวนกาซา แต่ผมยืนยันว่า ปฏิบัติการยึด พื้นที่ในฉนวนกาซาเป็นเพียงทางเลือกเดียวในยุทธวิธีเพื่อจะให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ความมั่นคง ของ อิสราเอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เคยให้สัมภาษณ์ในวันที่ 7 กระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ในวันที่ 7 ตอนสายๆในกรุงเทลอาวีฟ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้พูดว่าในขณะที่ผมเป็นทหาร ผมไปรบที่กาซา และผมกำลังจะหักคอพวกฮามาส ได้แล้ว แต่ การเมือง ในสมัยนั้น ได้หยุดยั้งภารกิจหักคอพวกฮามาสของผม วันนี้ผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผมขอยืนยันกับ ชาวอิสราเอลว่าถึงเวลาที่จะต้องกำจัดฮามาสให้สิ้นซาก เจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งในขณะที่เขาเป็นทหารเขาต้องการจะจัดการกลุ่มฮามาส ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่รัฐบาลอิสราเอลในสมัยนู้น สั่งยุติปฏิบัติการ ไม่ต้องกวาดล้างกลุ่ม ฮามาส วันนี้เขามาเป็นนักการเมืองและได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องจัดการ และเขาจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดไปจากมือโดยเด็ดขาด หลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของ อิสราเอลแถลง ให้ข่าวไปไม่นานนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็มาสำทับอีก แล้วก็ประกาศตั้งคณะรัฐมนตรีในภาวะสงครามขึ้นและบอกว่า เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปฏิบัติการทางภาคพื้นดินในการยึด ฉนวนกาซาเพื่อทำลายต้นตอ ของฮามาสให้สิ้นซาก ท่านทั้งหลายครับ สองคนนี้จะมีบทบาทสำคัญ ถึงแม้ว่าท่านประธานาธิบดีโจไบเดนจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู เรื่องปฏิบัติการทางทหารนั่นหมายถึงว่า สหรัฐอเมริกาเลียบเลียบเคียงเคียงว่า จะบุกหรือไม่บุก และสหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องการจะให้เฉพาะ การปฏิบัติการทางอากาศเท่านั้นไม่อยากให้บุกเข้าไปภาคพื้นดิน แต่ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูก็ได้ยืนยันกับประธานาธิบดีโจไบเดนว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกอื่น มีทางเลือกเดียวนั่นคือการเคลื่อนกำลังพลภาคพื้นดินเข้ายึดฉนวนกาซาและต้องกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก นั่นหมายถึงว่า นโยบายด้านการทำสงคราม ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้ว ไม่เปลี่ยน เมื่อเป้าหมายและยุทธศาสตร์กำหนดไว้อย่างชัดเจนสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือยุทธวิธีที่จะมาสอดรับหรือจะมาทำให้ยุทธศาสตร์นั้นประสบความสำเร็จ เท่านั้น ดังนั้นท่านจึงเห็นว่า วิธีการที่กองทัพ อิสราเอลหรือ IDF Israel Defense Force กองกำลังปกป้องอิสราเอลนี่เขาทำก็คือทำตามยุทธวิธีเพื่อที่จะยึด ฉนวนกาซา ถ้าพูดกันตามความจริงแล้วไม่มีทางเลยที่ฮามาสจะสู้กับกองทัพปกป้องอิสราเอลได้ ฮามาสไม่มีศักยภาพในการจะต่อสู้หรือต่อกรกับ IDF ได้เลย ศักยภาพต่างกันผมอธิบายให้ท่านเห็นชัดเจน เครื่องบินอากาศยานไร้คนขับ ของอิสราเอลได้ลอยตัว ถาวรเหนือพื้นที่ 365 ตารางกิโลเมตรของฉนวนกาซา ลอยอยู่เหนือ ฉนวนกาซาก็คือโดรนลอยอยู่เหนือฉนวนกาซา24 ชั่วโมง และจำนวนหลายลำมาก เมื่อใดก็ตาม ที่กลุ่มฮามาสยิงจรวด เข้าใส่พื้นที่อิสราเอล โดรนเขาก็จะจับพื้นที่ ยิงจรวดนั้นได้ พิกัด ที่ยิงจรวดออกมาเป็นพิกัดที่เท่าไหร่ลองติจูดลัติจูดที่เท่าไหร่ส่งข้อมูลนี้ ไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสงครามทางอากาศของอิสราเอลทั้งจรวด ของฝ่ายอิสราเอลทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บิน รออยู่แล้ว ก็จะมุ่งเป้าไปโจมตีบริเวณ ที่ฮามาสใช้ ยิงจรวดออกมาใส่ประเทศ อิสราเอล หมายความว่ายิงจรวดออกจากบริเวณไหนตึกไหนซอกตึกไหนบริเวณนั้นนับเวลาไม่เกิน3 นาทีต่อมาบริเวณนั้นจะถูกถล่มทันที นี่คือการทำสงคราม ในยุคสมัยใหม่ โดนจับภาพพิกัด พื้นที่ผ่านดาวเทียมกำหนด กดจุดยิงไปที่เครื่องบินกดจุดยิงไปที่ฐานยิงขีปนาวุธหรือจรวดในอิสราเอลยิงจรวดออกจากพื้นที่ใดพิกัดใดบริเวณนั้นในรัศมีประมาณ100 เมตรจะถูกถล่ม จาก ระเบิดจากจรวดของฝ่ายอิสราเอลโดยทันที ตามรายงานมีการยิงจรวดถล่มบริเวณจุด ที่ฮามาสใช้เป็นฐานปล่อยขีปนาวุธหรือปล่อยจรวดเข้าไป ในอิสราเอลนี่ มากกว่า130 จุด นั่นหมายความว่าฮามาสได้มีฐานยิงจรวดซึ่งขณะนี้ก็ยังปฏิบัติการยิงจรวดได้อยู่นะครับ ฐานไหนที่ถูกถล่มไปแล้วกองกำลังเสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็ฐานใหม่ก็ยิงต่อไป อิสราเอลก็จะยิงฐานยิงจรวดยิงระเบิดของฮามาสไปเรื่อยๆนี่คือยุทธวิธีที่เขาทำสงครามกันในขณะนี้ ซึ่งถ้าทำอย่างนี้ต่อไป การสงครามก็จะยังไม่มีผลของความเปลี่ยนแปลง วันนี้ อิสราเอลก็ขอซื้อ อาวุธ เพิ่มเติมจากสหรัฐอเมริกาแพงเท่าไหร่ก็ซื้อ ขอซื้ออาวุธเพิ่มเติม จาก เยอรมนี แพงเท่าไหร่ก็ซื้อ นั่นหมายความว่า สงครามจะยืดเยื้อ ในวันที่ 13 ตุลาคมตอนเช้ารัฐบาลอิสราเอลประกาศให้คนปาเลสไตน์ ที่อยู่ทางตอนเหนือก็คืออยู่ในเขต บริวารของเมืองกาซ่าซิตี้ ซึ่งมีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 1,100,000 คน ให้อพยพ ลงไปทางใต้ ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้การอพยพ กำลังเริ่มขึ้น แต่ก็คาดหมายได้ว่า ไม่น่าจะขนเอาคนจำนวนมากถึง 1,100,000 คนออกจากพื้นที่ดังกล่าวได้ อิสราเอลเอาเครื่องบิน ขึ้นไปโปรยใบปลิวเป็นล้านแผ่น ลงในพื้นที่กาซ่าซิตี้ ลงในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา ให้ ชาวปาเลสไตน์ที่ไม่ได้ร่วมมือกับกลุ่มฮามาส ให้อพยพลงไปทางใต้ภายใน 24 ชั่วโมง อิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการบุกทางภาคพื้นดิน ตั้งแต่ตอนเหนือของฉนวนกาซาเพื่อจะยึดเมืองกาซ่าซิตี้